วันนี้นะคะมาโหนกระแสครั้งแรกค่ะทุกคน เอแคลร์มีเรื่องแล้วค่ะ เรื่องที่ว่าคือได้มาออกโหนกระแสในฐานะพรีเซนเตอร์ของมาดามฟินค่ะทุกคน ซึ่งมาออกโหนกระแสทั้งทีนะคะทุกคนแน่นอนมาดามฟินต้องมีโปรที่แบบสุดพิเศษมากๆค่ะเพื่อนๆแล้ววันนี้อยู่กับแม่สายด้วยค่ะทุกคน แม่ทำไมโปรโหดจังเลยอะ
โปรไม่จุกพี่หนุ่มกรรชัยก็ด่ากูไง
ทุกครั้งเลยเหรอทำไมต้องแบบโปรโหดมาก
ขอโปรที่แบบว่าทรายไม่มีขายที่อื่นอ่ะทรายไม่ได้ขายที่อื่นทรายไม่ได้มีขายใน TikTok อ่ะ
ไม่นะเขาว่าใน TikTok ก็ไม่มีใน Shopee ก็ไม่มีถูกไหม
ใช่
อุ้ยโหดมาก
เฉพาะเพราะฉะนั้นอะโปรโมชั่นที่ทรายไปออกโหนกระแส คือโปรที่เฉพาะโหนกระแสเท่านั้นทำมาเพื่อแฟนๆรายการโหนกระแส ซื้อตอนนี้ยังทันค่ะ
แล้ววันนี้ขายใครมีโปรมาฝากด้วยแม่แม่จ๋าฟังให้ดีนะไม่อยากให้แม่แม่ได้พลาดโปรนี้กัน
แต่โปรที่เธอขายอะ3ขวดใช่ไหมไม่มีขายนะจ๊ะ
อืม อ้าว
รวมกลิ่นใหม่ล่าสุดของมาดามฟินในปีนี้
ที่ไหนก็ไม่มีขาย
ไม่มีขวดแดง3ขวดใช่ไหม
เออ
นั่นแหละที่เธอไปขายอะ
หุยโหดมากเธออย่างนั้นคุณผู้ชมต้องรีบซื้อเลยนะคะ
ใช่
หอมเบาๆติดทนนานเหมือนคนอาบน้ำตลอดทั้งวันแกลม 2025 ค่ะ หอมแน่ๆค่ะแม่